โอ้ว้าวลูกกวาดสกิทเทิลส์ใหญ่มากเลยเจ๋งจังรีบลอง โอ้เกิดอะไรขึ้นกับทุกคน เสื้อผ้าของพวกเธอกลายเป็นสีเดียวกันกับสกิทเทิลส์หมายความว่าได้เวลาเริ่ม challenge อาหารสีเดียวกัน พวกเขามาแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะ ไปดูตอนใหม่กันเลย และนี่คืออาหารจานแรก มาดูกันว่าได้อะไรบ้าง จูลี่ได้มัชเมลโล่สีชมพู ส่วนออสการ์ได้ช็อกโกแลตบอลมัลติเซลส์ มันใหญ่มาก ส่วนฟีบี้ได้เยลลี่ซูชิ เจ๋งจัง ได้เวลาลองแล้ว ฉันเป็นคนแรกนะ มาลองกันเลย แต่ตะเกียบต้องใช้ยังไงล่ะ แบบนี้เหรอ หรือว่าจะแบบนี้ล่ะ ไม่ งั้นถ้าแบบนี้เป็นยังไง ได้ไหม เฮ้ยน่าเบื่อ งั้นฉันจะใช้วิธีของตัวเองแล้วกัน โอ้ให้ตายมันหล่นเลย เอาล่ะมาลองแบบไม่ใช้ตะเกียบดีกว่า ด้วยมือสะดวกกว่าเยอะ แล้วก็อร่อยกว่าด้วย วิเศษจังดูลูกตาพวกนี้สิ สิบเต็มสิบไปเลย ต้องเลียนิ้ว อยากกินบ้างอะ ตลกด้วยนะดูสิ อยากกินให้เกลี้ยงเลย เพื่อนๆ ฉันจะกินแล้วนะ ชิ้นสุดท้าย ฉันกินหมดแล้วล่ะ แล้วใครอยากกินต่อ ฉัน ฉันเอง ฉันได้มอลติเซอร์ลูกใหญ่อยากลองเร็วๆแล้วอะไรอยู่ข้างในนะ ต้องทุบมันเยอะ ต้องอย่างนี้สิ มีมอลติเซอร์เล็กๆอยู่ข้างในมากมายเลย เจ๋งอะ นี่สาวๆออกไปนะ มันเป็นของฉันคนเดียว ฉันจะลองเดี๋ยวนี้ โอ้ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย ฉันไม่สนใจอะไรแล้ว ฉันจะกินอย่างเดียว นี่มันสุดยอดมาก อร่อยจัง เอาช็อกโกแลตทั้งหมดเข้าปากแบบนี้อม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  มาเลย อ๋อ หนึ่งสองสามสี่เลี้ยงเข้ามาเลย น่ากินจัง รับแล้วนะ อีกลูก แล้วก็อีกลูก เยอะมาก ชิ้นสุดท้าย อร่อยมาก หมดแล้วล่ะ ตอนนี้ตาเธอจูลี่ เยี่ยมเลย ฉันมีมัชเมลโล่สีชมพูหวานๆ นี่มันสุดยอดมาก มาลองกัน อร่อยจังเลย แต่ว่าฉันอยากเอาเข้าปากให้หมดเลยนะทีเดียว เธอคิดว่าฉันสามารถเข้าปากหมดหรือเปล่านะ มาดูกัน ตอนนี้แหละใกล้แล้ว ใช่ ฉันทำได้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ฉันเคี้ยวไม่ได้อะช่วยฉันด้วยเพื่อนๆ ก็ได้ก็ได้ ฉันช่วยเอง ขยับกรามแรงๆนะ แบบนี้ไง ตอนนี้เคี้ยวได้หรือยัง ได้แล้วล่ะ ขอบคุณออสการ์ แต่ว่า เดี๋ยวก่อนนะ มีบางอย่างผิดปกติกับฉันนะ แม่จ๊ะเกิดอะไรขึ้น ปากและหูของฉันกลายเป็นสีชมพูด้วย แล้วพวกเธอล่ะ คนอื่นยังสบายดีนะ แต่เดี๋ยวก่อนสิ มันคือผลข้างเคียงของสีจากอาหาร ปากและหูของออสการ์เปลี่ยนเป็นสีดำ ส่วนฟีบี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ไม่อยากจะเชื่อ มาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเธอกำลังรอของอร่อยอยู่มันมาแล้ว ว้าวจูลี่ได้ป๊อกกี้สีชมพู ส่วนออสการ์ได้บะหมี่พริงเกิลสีดำฟีบี้ได้แพนเค้กสีฟ้าเจ๋งจังแล้วมันใหญ่มากด้วยออสการ์อยากเป็นคนแรกงั้นก็ไปกันเลย ฉันไม่ต้องการนี่แล้วทิ้งไป เอาตะเกียบมาแล้วก็มาลองบะหมี่กันโอ้ว้าวดูสิมีสีดำมันก็อร่อยมาก สุดยอดไปเลย เดี๋ยวก่อนนะพวกเธอกินบะหมี่ของฉันไม่ได้นะ ฉันคิดว่าถ้ากินตะเกียบมันต้องใช้เวลานานงั้นใช้มือดีกว่า โอ้ว้าวสาวๆยิ่งใช้มือกินก็ยิ่งอร่อยตอนนี้ฉันกำลังกินบะหมี่ที่กินได้ทั้งปี นี่มันอร่อยมาก นี่ระวังหน่อยสิ โอ้โทษทีนะฉันลืมไปเลยว่าพวกเธอนั่งอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันอร่อยจนหยุดไม่ได้แล้วล่ะ บะหมี่ของออสการ์น่ากินจริงๆด้วยเราก็อยากลองบ้างแต่ออสการ์ตะกาแล้วก็กินคนเดียวจนหมดแล้ว งั้นคนต่อไปก็คือฟีบี้ไปกันเลยโอ้เย่ฉันกำลังหิวพอดีมาลองบลูเบอร์รี่กันก่อนเลย อร่อยจัง ตอนนี้ก็ได้เวลาของแพนเค้กโอ้ว้าวดูนี่สิแพนเค้กสีฟ้าเป็นรสบลูเบอร์รี่เจ๋งอะ สุดยอดไปเลย ฉันจะกินให้หมดคนเดียว และก็ไม่แบ่งใครแน่นอนไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นนะ และฉันมีไอเดียแล้วพวกเธอชอบ monster ตัวนี้ไหมล่ะ ฮะกลัวหรือเปล่า พวกขี้กลัวเอ้ยมันก็แค่หน้ากากแพนเค้กนะแล้วก็ยังอร่อยด้วยสุดยอดไปเลย มันอร่อยมากจนฉันหยุดไม่ไหวแล้วฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ กินหมดแล้วล่ะ จูลี่ตอนนี้เธอกินต่อได้ จริงปะฉันเหรอโอ้เย่ฉันตื่นเต้นมากเลยที่ได้ลองป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่แบบนี้ มาดูกัน ดูนี่สิมันดูน่ากินสุดๆกลิ่นหอมมากด้วยตอนนี้ก็มาลองกันเลยอืมอร่อยจัง น่ากินจังเลยอะ วิเศษมากฉันอยากกินให้หมดเดี๋ยวนี้ อะไรฉันไม่แบ่งพวกเธอหรอกนะไม่ต้องขอเลยไม่มีทาง ฉันจะกินมันเองคนเดียวให้หมดจนคำสุดท้าย ดูนี่สิมันแท่งใหญ่แค่ไหน แล้วมากินพร้อมกับน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ โอ้ว้าวดูสิน้ำเชื่อมเข้ากันได้ดีกับป๊อกกี้จริงๆฉันอยากกินแบบนี้มากกว่าอีกนะ ไม่แบ่งกันเลย และดูนี่เล็บยาวๆของฉันเป็นไงล่ะฉันจัดการทุกคนฮะไม่ต้องกลัวนะฉันอยากกินมันมากกว่า ทุกคนน้ำลายไหลเพราะดูฉันกินใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วฉันอยากกินมากกว่านี้แล้วก็มากกว่านี้ เธอเสียสติไปแล้วหรือเปล่าอะ เอาล่ะมากินต่อกัน หมดแล้วเหรอ เฮ้ยอย่างน้อยก็ลองทุกอย่างแล้ว โอ้ทุกคนมีบางอย่างผิดปกติกับฉันอีกแล้วโอ้ไม่นะคอของฉัน แล้วถ้าคอของจูลี่กลายเป็นสีชมพูแสดงว่าออสการ์กับฟีบี้ก็ต้องเปลี่ยนสีด้วยพระเจ้านั่นไงเขาเปลี่ยนสีแล้วอยากรู้จังว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปไปดูกันเลย รอบนี้ใครได้อะไรบ้าง โอ้ว้าวฟีบี้ได้มันฝรั่งทอดสีฟ้า เจ๋งจัง ส่วนออสการ์ได้คัพเค้กสีดำ มันใหญ่มาก สุดยอด และจูลี่ได้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า และมันก็ใหญ่มากเหมือนกัน ฉันเคยเห็นแบบนี้แค่ในฝันเท่านั้นนะ เจ๋งจังใครจะเริ่มก่อน งั้นก็มาเริ่มที่ฟีบี้เธอเราไม่ไหวแล้ว ไปกันเลย ใช่แล้วฉันอยากกินให้เร็วที่สุด โอ้โห อร่อยจัง โอ้ โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ มันเหม็นเป็นบ้าเลย Oops. ขอโทษ เอาล่ะมากินต่อ กินให้หมดเลยที่นี้ น่ากลัวจัง โอ้ทำไมมันเผ็ดจังเลยอะทำไมไม่มีใครเตือนฉันว่ามันคือหมากฝรั่งทอดรสเผ็ดสุดๆ โอ้พระเจ้าฉันเจ็บคอไปหมดแล้ว ทำไงดี อ้า โอ้โอ้ดูเหมือนว่าทุกคนต้องช่วยฟีบี้ให้ได้นะ ใครมีไอเดียบ้าง ออสการ์นึกอะไรเจ๋งๆได้แล้ว มีถังน้ำต้องช่วยได้แน่ๆโอ้ใช่ ฟีบี้เลิกพ่นไฟแล้วล่ะ ถึงขนมจะอร่อยแต่เธอต้องระวังให้มากกว่านี้นะ งั้นต่อไปก็เป็นตาออสการ์ไปเริ่มกันเลย โอ้ว้าวคัพเค้กดูน่ากินและเท่มาก มันเข้ากับฉันแน่นอน และครีมก็อร่อยสุดๆ ฟีบี้ นี่นี่มาช่วยออสการ์กินคัพเค้กกันเถอะ มันต้องตลกมากแน่ๆ ได้เลยหนึ่งสองสามกด ฮะมันได้ผล ตลกจริงๆด้วย มันไม่เจ๋งสักนิดเลยอะ แต่อย่างน้อยฉันก็ได้กินครีมนะ สุดยอด ถึงอยู่บนหน้าก็อร่อยอยู่ดี ต่อไปมากินครีมที่คัพเค้กให้หมดกัน กินจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย ใช่แล้วอร่อยเกินบรรยาย ตอนนี้ก็เช็ดหน้าสักหน่อยแทนแทนสะอาดแล้ว เก่งมาก ต่อไปตาเธอจูลี่ ในที่สุดก็ตาฉัน อยากลองหมากฝรั่งให้เร็วที่สุดแล้ว ดูนี่สิมันใหญ่มากเลย เอาห่อออกก่อน เราไม่ต้องการสิ่งนี้ แกะออกไปเลย อีกแป๊บเดียวก็จะลองกันแล้ว อีกแป๊บเดียวเท่านั้น นี่มือมาจากไหนนะ นี่เป็นของฉันคนเดียวนะ ไหนลองยกดูสิ โอ้หนักจังอะ แต่จะกัดยังไงดีอะปากของฉันเล็กเกินไปสำหรับหมากฝรั่งใหญ่ๆแบบนี้อะ พวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ย ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว ศิลปะการต่อสู้ที่ฉันเรียนมาช่วยสับหมากฝรั่งให้เป็นชิ้นเล็กๆได้ คอยดูนะ เฮีย เป็นไงล่ะ เอาไปเลย แบบนี้ดีขึ้นเยอะคิดว่าไง ไม่ต้องปรบมือหรอก ตอนนี้ก็ได้เวลาลองแล้ว โอ้ว้าว อร่อยจัง ฉันอยากกินมากกว่านี้และก็มากกว่านี้ เธอกินเก่งจัง อีกแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ตอนนี้หมากฝรั่งทั้งหมดจะอยู่ในปากฉันแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาที่สำคัญที่สุดมาเป่าลูกโป่งกันเลย คอยดูนะ โอ้ว้าวลูกโป่งใหญ่มากเลยแต่ระวังด้วยนะถ้ามันระเบิดไม่มีใครรอดแน่ ระวัง แล้วมันก็ระเบิดจริงๆฮะพวกเธอเต็มไปด้วยหมากฝรั่งแล้วรีบไปทำความสะอาดกันดีกว่า อ๋อให้ตายน่าขยะแขยงจังเลยอะ เป็นอะไรไปเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว โอ้ว้าวทั้งหน้าเปลี่ยนสีต้องอย่างนี้สิแต่มันเข้ากับพวกเธอดีนะ แต่ทำไมต้องเสียใจด้วยทุกอย่างต้องแก้ไขได้แน่นอน ไม่เป็นไรนะฉันมีไอเดียแล้ว กลับบ้านกัน ฉันรู้ว่าใครสามารถช่วยพวกเธอได้ คุณย่าหลานๆต้องการความช่วยเหลือค่ะโอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นกับหลานๆที่น่ารักของย่าเนี่ยเดี๋ยวย่าจะช่วยพวกเธอเองย่ามีวิธีรักษาโรคนี้พวกเธอต้องกินผักผลไม้ให้หมดในจานนี้นะมันจะช่วยพวกเธอได้
Oh no!
ผักเราไม่อยากกินเลย มีความสุขจังเลยได้เห็นหลานๆของย่ากินผักแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง โอ้หลานที่น่ารักของย่ากลับมาแล้ว ไม่ต้องขอบคุณหรอกย่าเป็นย่าของพวกเธอนะ